ขอใส่เสื้อผ้าก่อนพอดีเพิ่งอาบน้ำได้ครับพี่เจมส์ ไม่น่าขายหมดโหถ้าไม่ขายตอนนี้ราคาตกเลยอะพี่จิ๊บเชื่อไหมถ้าขายหลังโควิดเนี่ยผมขายไปก่อนโควิดมันยังได้ราคาไง ไอ้พวกไอ้พวกอะไรนะฮอตทอยก็ราคาตกนะพี่จิ๊บ ใช่ไหมหลังโควิดมาเนี่ยตกมาหน่อยนะแต่ไม่ได้ตกมากขนาดนั้นแต่พวกงานปั้นนะราคาตก เยอะอยู่อะ พวกคนพีพีไว้ก็ขายเยอะเหมือนกันนะ สวัสดีครับทุกคน รอพี่เจมส์สักครู่นะฮะ จริงตกหมดแต่ฮอตทอยไม่ตกมากจนน่าเกลียดอ่ะพี่จิ๊บเก็บได้ไม่มีปัญหาหรอกผมว่านะ ผมก็ดูราคาตลาดอยู่เรื่อยๆพี่ยุ่นร้องเพลงหน่อยครับเอาเพลงอะไรฮะ ผมจะ สวมวิญญาณแล้วนะ พี่ยุร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่ยุเหรอฮะพี่ยุอีกไลฟ์หนึ่งครับผม <laughs> เพิ่งใส่วิกไปเลยเมื่อกี้ พี่ยุ่นเขียนคิวเหรอครับไม่ได้เขียนครับ พรุ่งนี้ไปไหนว่างวะ พี่เบส จะไปไหนไม่เจอนานแล้วนะ ยังไงล่ะ พี่ยุ่นรู้ไหมห้ามนอนดึกเพราะมันจะทำให้ เราขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้างงสุดๆตอนทำงานแล้วก็เราก็ต้องกระโดดไปข้างหน้าเราทำแล้วไปก่อนนะ เขียนเยอะเหมือนกันนะ ไปกินข้าวไอคอนปะพี่เบสหยุดเหรอ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย พี่ก็ตกหนูเก่งมากเช่นกัน <laughs> พี่เบสหยุดเหรอพรุ่งเนี้ย ไม่ทำงานหรือวันวันศุกร์ ขอเพลงสามสิบยังแจ๋วร้องไงอะผมลืมแล้วเนี่ย ไอ้สามสิบยังแจ๋วนี่มันร้องไงนะ ร้องเพลงปาวานหน่อยเพลงอะไรนะปาวาน หรือว่าเราล้าสมัยไปแล้วไม่ทันเงี้ย เอ็นดูไม่มีใครไลฟ์เป็นเพื่อนเลย เออ <laughs> รอพี่เจมส์แป๊บนึงฮะ ผมยาวแล้วครับพี่ยุ่นแต่เรา พี่เป็นคนไว้ผมสั้นแล้วมันตลกก็เลยแบบไม่ค่อยตัดสั้นเท่าไหร่ฮะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้วทำไมฮะปิดปิดเอ่ออะไรนะเปิดเทอมเหรอเอ้ยปิดเทอมเหรอ ไปประชุมไปประชุมไอคอนเซเที่ยง ต้องเลี้ยงน้องด้วยนะเพราะว่าไม่เจอนานแล้วพี่เบสเป็นพี่พี่เบสก็ต้องเลี้ยงผมเข้าใจปะ ผมถึงจะไป <laughs> หยอกหยอก ไอคอนประชุมไอคอนเลยเหรอ นึกว่าประชุมแถวแบบ ที่ทำงานพี่เบสอีก วานเกยตื้น ไว้หน้าสั้นแล้วเดี๋ยวพี่เบสไว้หน้าสั้นก็ลาวเหมือนกันนะทำเล่นไป ร้องเพลงวานเกินตื้นหนะครับโอ้โห ร้องไงนะไม่ได้ฟังสักพักแล้วนะ วานเกยตื้นจ้า แหมแล้วคอมอยู่ข้างล่างด้วย ทำไมหน้าขาวจัง นั่นน่ะสิครับขาวเหรอ มันมีคนขาวกว่านี้เนี่ย ขอเล่นฟิลเตอร์หน่อยได้ไหม เป็นกำลังใจให้ปีหนึ่งหน่อยครับนะครับพี่ไม่รู้หนูจะเล่นเล่นเต็มๆเมื่อใด เออ พูดยากเลยใช่ไหมทำงานยังลำบากเลยช่วงนี้เดี๋ยวมันก็กลับเป็นปกติแล้วครับผมสู้ๆครับผม อาสิบสามสิบวันจากตั้งแต่อายุควันตาอ๋อโอ้โหเพลงนั้นเลยเหรอ พี่ยุ่นอ่านดูหน่อย อะไรจ้าสุนิสสุนิสา มีวานตัวหนึ่งลอยลอยน้ำเออใช่แต่แหม เสียงพี่กันเนาะ ก็เธอนั้นมันตันรักจริงจริงทำฉันปิ๊งใจละลาย หิมะตกครับผม สวัสดีฮะทุกคน อุ้ย อะไร งานเยอะมากค่ะปั่นไม่ไหว สู้ๆครับผมตอนเรียนก็หนักทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเชื่อดิเรียนจบก็จะแบบคิดถึงตอนเรียนเรียนไปก่อน แค่นั้นก็พอแล้ว รักก็คือรักร้องก็คือร้องสวัสดีครับคุณดีม เฮ้ยผมดูรายการคุณนะฮะผมดูอยู่ล่าสุดก็คือน้องมีน ไอมีนไอมีน ดูแต่นี่นะดูแต่ teaser ยังไม่ดูตัวเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปดูตัวเต็มฮะ ตอนนี้ดูวายวายวนไปละไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดู special กับ อี พี ซีซั่นสองนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว Notice me แป๊บ อะไรนะพี่ยุ่นเมื่อสองสามปีก่อนพี่ได้ไปงานอาภากรไหมฮะน่าจะไปนะสองสามปีก่อนเนี่ยพี่น่าจะไปอยู่ที่มหาลัยใช่ไหมอาภากร เมื่อไหร่ซีซั่นสองจะมาน่าจะสิ้นปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้านะ อยู่ดาวอะไรคะ <laughs> ขอหาเหตุผลก่อนนะฮะว่าดาวอะไร ในไปดูถ้าหนูรับพี่จะรักปะไปดูก็ได้นะคะขายของ ใช่ครับไปดูช่องของคุณดีมาด้วยนะฮะ เฮ้ยแต่ยอดวิวคุณขึ้นเร็วมากเลยนะแบบ โหเป็นล้านสองสามล้านแล้วนี่ใช่ไหม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมทุกคน เอ้ยคุณดีมครับ เยี่ยม กินเงินสบายละ น่าจะไปได้ไกลเลยดีมได้ได้อีกหลาย อี พี เลยสบายเลย รายการอะไรนะ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะไปดูนะฮะใน YouTube ของเพื่อนผมเองฮะ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ รอบที่แปด ดีใจมาทันนะ สนุกไหมครับเกมเส้นผีเนี่ยใช่ไหมสนุกปะ ไม่ไหว แต่เราพี่นะคะเย้ พี่เจมไปใส่สูทปะเนี่ย แซวแซว มีผลงานอะไรที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ไหมคะ ตอนนี้ถ่าย The Graduate อยู่ครับแล้วก็ My Ride กับ วายวาย ก็ใกล้จะถ่ายแล้วฮะ เธอเห็นเม้นเราไหม เห็นครับน้องแมว พี่เจมหายไปแล้ว จริงพี่เจมคือหายไปแล้ว เราควรทำไงดีกับพี่เจม ตอนจบคือพีคมาก <laughs> อันนี้ดูยังพีคเลยฮะ น้องถุงเป่า คิดถึงพี่เล่ไหม ไม่เจอน้องนานเหมือนกัน กรี๊ดกันทั้งโลกจริงเหรอฮะ ดีใจจัง ลูก ทำอะไรอยู่นั่น นั่งเฉยๆครับ นั่งรอพี่เจมส์เลยนะดีๆนั่งรอพี่เจมส์อย่างเดียวเลย ชวนพี่เล่อะไรด้วยสิ รอเลมากดขอชวนครับ ชวนไปแล้วชวนไปแล้วชวนไปหลายรอบแล้วแต่เลมันก็มาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วพี่ไม่เห็น ก็เลยพลาดกันเลยหลายรอบ ชอบกินเลยชอบกินอาหารญี่ปุ่นครับผม เพื่อวันหลังต้อง อืม ไลฟ์แบบ ตอบคำถามอ่ะ อยากไลฟ์แบบตอบคำถาม ไม่เห็นหนูแหละล่าสุดไม่เป็นไร เห็นสิครับผม แป้ง อย่าจ้องหน้านะ พี่ต้องสวัสดีครับผมช่างแต่งหน้าในตำนานของผมเองครับ แต่งเก่งที่สุดในโลกนะฮะคนนี้ ฉีดยาอีกแล้ว มีแฟน มีแฟนจะมีแฟนมีไหมครับ มีครับ แต่คงเลื่อนไปก่อนเพราะว่า สถานการณ์เนาะ พูดยากเลย อยากจับแก้มนะ อ๋อพี่เล stream อยู่ใช่ไหม ต้องตั้งคำถามหรอ <laughs> ไม่ต้องแล้วฮะ เมื่อไหร่จะเจอกันอีกครับพี่ต้อง โอ้ ซีรีส์ที่ถ่ายจะออนเมื่อไหร่ครับ น่าจะ ตุลา ตุลาพฤศจิกายนนะครับ น่าจะออนประมาณสิ้นปีครับ อยากไปแฟนมีตแล้วเกลียดโควิด <laughs> เกลียดโควิดเหมือนกันครับผม แต่เราอะดูแลกัน ดูแลอะไรนะแบบ ดูแลตัวเองกันดีหมดแล้วเนาะ แม่พลาดตรงนี้เลยอะ มืดจังพี่ยุ่นมืดเหรอครับผม นี่สว่างสุดแล้วฮะ คิดถึงเด็กมทรใช่ครับ <laughs> อ้าวสิบเก้าก็อดเจอ นั่นน่ะสิฮะ โถเอ้ยพี่ต้องเสียดายเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราอันนี้ไป ทำบุญมา กำลังอินน้ำตาจะไหล เห็นไปตอนจบคือเอียงวะ <laughs> เอาหน่าครับผม ถือว่าเป็นหนังแหวกแนวต่อมาจาก วายวายวาย แล้วกัน ตอนนี้พี่กำลังถ่ายซีรีส์อะไรอยู่ครับ The Graduate ครับ แล้วก็ My Ride ด้วย แล้วก็ วาย วาย ด้วยครับซีซั่นสองใกล้ละ อยากไปแฟนมีตแล้ว อยากไปมีตแล้ว ผมก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมแฟนมีต <laughs> กลัวคนไม่มาเหมือนกันนะ เพิ่งมาเนี่ย เอาจริงพี่เขาหายไปไหนเนี่ยฮะ พี่เจมส์ ใครก็ได้โทรตามพี่เจมส์หน่อย แต่งไปแต่งหน้าแต่งสูทไปเนี่ยพี่เจมส์ พี่เจมส์ไปใส่สูทหรือเปล่า อยู่ปาจีนไปไม่ได้หรอกค่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับผม เกรงใจนะ ให้กำลังใจก็พอ เขินเลยใช่ไหมครับ เขินพี่เหรอ ได้เลย ส่งกำลังใจมา รอพี่มาอุดรนะครับผม เดี๋ยวสักวันคงได้ไป <laughs> เตรียมชุดไปมีแล้วพี่ยุ่นพร้อมเสมอ โอ้ น่ารักมากครับ ต่อจนง่วงแล้วปะเนี่ย <laughs> ใช่ครับผม ผมเริ่มจะแล้วนะ Hi to Philippines รู้จักคนเขียนบทไมไรไหมครับ ช่วยมาไลฟ์หน่อย พี่อันนั้นปะพี่พี่บิรู้จักรู้จักรู้จักครับผม พี่ฟุก พี่ฟุกฮะฟุกที ชูสองนิ้วนะ ทอมมี่สูงเท่าไหร่เพิ่งรู้ สูงเท่าไหร่ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะน้องทอมมี่ ถ้าพี่อ่านหนูคอมเมนต์หนูจะตั้งใจเรียนเลย ตั้งใจเรียนด้วยนะฮะ พี่เจมส์หนอ หลับไปแล้วมั้ยเนี่ย ผมให้สิบโหวตว่าพี่เจมส์หลับไปแล้ว ไฮเมียนมานะ กาดอย่าตกครับทุกคนใช่ กาดอย่าตก พูดไปตั้งแต่โควิดมานะว่ากาดอย่าตก แฟนคลับอุดรส่งกำลังใจไปให้นะ ขอบคุณมากครับ เลี่ยงหนูหน่อย ชื่อเหมียวเลย ทำอะไรคะ รอพี่เจมส์ครับนะกาดไม่ตกแล้ว ทุกคนยังอยู่ อย่าตัด <laughs> ใกล้แล้วพี่เจมส์ผมใกล้แล้วเนี่ย หนูทิ้งกันบ้านเลยเหรอฮะหนูทำการบ้านด้วยฮะเดี๋ยวโดนครูตีนะ จะไปนอนแล้วครับผมผมก็จะไปนอนแล้วเนี่ยแม่ พี่เจมส์ ฝันดีครับผม ขอกำลังใจพรุ่งนี้จะสอบ ตั้งใจสอบนะครับขอให้ได้เต็มร้อย คะแนนเลย น้องชมพู่ น้องอังนะ อยู่กรุงเทพครับพี่ยัง stream เกมบ้างไหม ไว้ก็คิดอยู่อะน่าอยากเหมือนกันนะเพราะเป็นคนชอบเล่นเกมคิดถึงเหมือนกันครับพี่ต้อง เมื่อไหร่จะได้สัมผัสเครื่องสำอางของพี่ต้องอีกคะเนี่ย เวอร์ปะ พี่ต้องไลฟ์ไหมครับ อ่ะไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้ผมชวนไว้ก่อนอะ คุณแม่เขาขอมาพี่ต้อง อ๋อไม่ว่างพี่ต้องไม่ว่าง คุณเป็นคนดีนะฮะ ไม่เป็นไรครับพี่ต้อง คุณแม่ผมก็ขอมา วิ่งอยู่นะฮะวิ่งงานอยู่ อ๋ออ๋อโอเคครับพี่ต้องเข้าใจฮะ cardio อยู่ใช่ไหม แคปรูปจนเมมจะเต็มแล้วล่ะก็พี่เจมส์ก็ยังไม่มา พี่ว่าทะเลเป็นคนยังไง น่ารักครับผม น้องเลมเป็นน้องที่น่ารักสวยปะดู healthy <laughs> เฮ้ยผมเห็นพี่ต้องวิ่งอยู่บ่อยๆนะใน story ดีแล้วครับผมเพราะว่าวิ่งหรือเดินเนี่ยแบบ cardio เนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรง แม่ยุเหรอเก่งจังวะ <laughs> ใช่ครับแม่ก็ยุอะ พูดปุ๊บก็มาปั๊บ เร็วเหลือเกิน Notice me แม่เจมส์หนูงอน ยุ่นเคยคิดไหมครับว่าตัวเองทำไมหล่อแล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ ผมว่าพี่เจมส์อะ ไปแต่งสูทเชื่อดิอยากหุ่นดีเหมือนยุ่นโอ้โหผมหุ่นดีใช่ไหมฮะพี่พี่ต้องนี่คือผมหุ่นดีใช่ไหม ลีนลีนเอาแบบลีนลีน ผมกรุ๊ปเลือดโอครับ บ้าบอมากจะวิ่งขนาดไหนยอมใจนะ เขาวิ่งออกกำลังกายพี่ ไม่ได้วิ่งงาน น้องพรีนน้องเอมมี่น้องชามี่เป็นพี่น้องกันไหมเนี่ย ปรามี่ด้วยนะ ปรามี่ครับจะได้ทำกันบ้านนะ เมื่อไหร่จะมีซีรีส์เร่งถ่ายอยู่ฮะ เออพี่เจมลืมปะเนี่ยเอาดีไปนอนแล้วนะพี่เจมลืมอ่ะ คิดถึง ขอละ ทันไหมเสียงไม่ปกติทำไมเสียงไม่ปกติ <coughs> หนาวเขาเปิดแอร์ หวัดขึ้นจมูกเลยไหมเนี่ย <coughs> เชื่อดิผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพี่เจมลืมมาละ <laughs> พ่อถ่ายเรื่องไมไร ถอดต่างหูใช่ไหมคะใช่ครับผม ทุกเรื่องถอดหมดเลยครับไม่ใส่ <laughs> รักเหมือนกันครับผม สามพี่น้อง ไปอาบน้ำมา พี่เจมส์ ทำงานเจ็ดสิบสองข้อเลยแหละฮะ เฮ้ยเด็กๆพี่เคยโดนเป็นร้อย สู้ๆครับ มีการบ้านทำก็ดีกว่าไม่มีนะ ใช่ช่วงนี้ฝนตก อากาศแปรปรวนนะครับแต่ช่วงเย็นนี่ตกหนักเดินลุยฝนเข้ามาเลยอะ ต้องรีบอาบน้ำ เฮ้ยพี่เจมส์ไว้คราวหน้าแล้วกันไปละ ฝันดีครับ สลีปปี้ เย้ ใกล้แล้ว เพิ่งมาทันด้วยเพิ่งมาแต่ผมใกล้ไปแล้วฮะ ครูสั่งเยอะมากนึกว่าอยู่เป็นปี เฮ้ยแต่ โรงเรียนมันกลับมาเปิดปกติแล้วใช่ไหมแบบไป ไปโรงเรียนได้ปกติแล้วเนาะ ใช่ครับสิวตรงนี้ ชีวิตนี้พ่อรู้จักคำว่าสิวไหมครับ เฮ้ยพี่พี่ก็มีสิวอยู่แบบขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย วันเหมือนวันเลยอะ มีผดด้วย save live มัน save แบบ save ไม่ได้เนาะไม่รู้มันเปลี่ยนหรือยังนะเพราะไม่ได้ไลฟ์นาน ฝากผลงานหน่อยละฮะก็ ตอนนี้เลยฮะมี วาย วาย นะครับผมอยู่ใน ไลน์ ที วี ไปดูย้อนหลังกันได้ แล้วก็เกมเส้นผีนะครับอยู่ในโรงตอนนี้ฮะดูกันได้ครับผม น่าจะ เข้าโรงอยู่สักพักหนึ่ง อยากเป็นสิวนะ อ่านแล้วก็หาเหมือนกันนะ save ลง ไอ จี ที วี อย่างเดียวเลยครับได้ครับ จะลองดู หนูก็เบื่อค่ะแต่พอเจอผีเลย ต้อง save ใช่ไหมฮะ Say something in English please. Hello ครับ Hello สนุกมาก confirm นี่น่ารักมากครับ สนุกใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ได้ยินคำว่าสนุกออกจากปากก็ดีใจนะ <laughs> เออเอ้ยก็มีคนดูอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยิ้มหรือแผ่นดินไหวใช่ไหม เฮ้ยจริงพี่เจมส์ลืมไปแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะคราวหน้าผมจะทักไป หาพี่เจมส์เลยว่าลืมผมหรอแล้วก็จะลากพี่เจมส์มาไลฟ์อีกทีหนึ่งให้ได้นะฮะ ง่วงครับใช่วันนี้ไปทำบุญไปนู่นไปนี่ไปส่งของมาทั้งวันเลย วันนี้นะ <laughs> ไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวไว้ ทักไปหาพี่เจมส์ให้มาไลฟ์ใหม่แบบแก้ตัว <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคน อย่านอนดึกนะฮะ Good night ครับผมทุกคน ไว้จะมาไลฟ์ใหม่นะครับหลังจากที่หายไปนาน Good night ครับ Good night บาย